เราสามารถนับถือครูบาอาจารย์หลายๆองค์ได้ไหมคะ และสวดมนต์หลายๆบทพร้อมๆกันได้หรือไม่ครับ
ได้ สวดกี่บทก็ได้ ขอให้สวดเถอะ ปัญหาอย่างเดียวจะไม่สวดกันเอง
ครับ
สวดหลายบทก็เหมือนจับฉ่ายนะ เวลากินเอาอันนี้ ไอ้นี่ผักเนี่ยเวลากินอีกคำอีกผักหนึ่งอะไรประมาณนั้นน่ะ รสมันก็หลายรสนะ
ครับ อืม ทำยังไงให้เลิกยึดติดได้ง่ายๆคะหลวงตา
อ้าว บังสกุลดิ ออกจากบ้านกับ สละผัวอธิฐามิ ใช่ไหมล่ะ กลับบ้านเห็นหน้าเหมือนกันบังสกุลผัวอธิฐามิ เวลาไปทำงานก็ <laughs> สละบ้าน สละผัวสละลูกอธิฐามิ ชีวิตข้าพเจ้ามีอยู่แค่เนี้ย ถ้าตายถ้าตอนนั้นน่ะ เอาไปได้ไหมลูกผัวเอาไปไม่ได้
ครับ
ค่อยๆทำมันจะไม่ติดที่หลวงตาทำมาเนี่ยพูดถึง ตั้งแต่เริ่มแรกละ แม้แต่อาบน้ำยังสละเลยทุก
ครับ
สละเสื้อผ้า
อืม
ละเอียด
ละเอียด
ใช่มันละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นมันจะมันจะไปเอง
ครับ ครับ
สละรองเท้าเวลา เวลาถอด ใส่รองเท้า บังสกุล คือบังสกุลสละ มันเป็นการไม่ยึดติด ในสิ่งที่เรามี
ครับ
เพราะมันไม่มี สิ่งที่เรามีเนี่ยมันจะมีไหมในอนาคตไม่มี ใช่ไหมล่ะ ถ้าเราไปยึดติดมันเนี่ยเราตายเราก็ไปอยู่ในสิ่งที่เรายึด นึกออกไหมเอา ยึดมั่นถือมั่นที่เขาพูดนั่นนะใช่
ครับ
นี่ของกูนี่ของกูอะไรก็ของกูหมดเลย
<chuckles>
ใช่ไหม <laughs> เวลาตายไปเนี่ยอารมณ์ตรงนั้น
ครับ
ออกจากร่างอารมณ์ตรงนั้นพอดีแล้วจะไปไหน
อืม
ก็ไปติดภูมิตรงนั้นนะ
ครับ
คนไปแตะต้องยังไม่ได้เลยติดนะ เอาเรื่องถึงกับฆ่า ฆ่าเลยอ่ะ อันตรายมากนะพูดถึง
โอ้
ไอ้ความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย
แล้วอย่างวิญญาณที่ไปทำร้ายมนุษย์ที่ทำกรรมเขาก็เพิ่มไปอีกงี้เหรอครับ
ก็ถูกแล้ว ถูกก็เหมือนแม่นางนะแม่นางหัวเรือนะวันนั้นว่าจะแวะเข้าไปอยู่พาแวะเข้าไปอยู่แม่นางเป็นยังไงเนี่ยสบายดีหรือเปล่าไม่รู้
ครับ
สุดท้ายคือพระไปอยู่ที่นั่นนะตาย
โอ้
คงไปนึกว่าจะไปเอาทองมันมีทองนะตุ
ครับ
เขา เขาหนีทัพมาก็เอาทองมานะ
อืม
หนีไม่ทันฝังก่อนนะ
ครับ
ข้าศึกมาฆ่าตายหมดเลย ทั้งลูกพี่ลูกน้องอ่ะทั้งเยอะ ลองคิดดูนะ แถบนั้นเป็นทุ่งนาหมด อยู่กันนั่นนั่นเป็นกระจุกอย่างเดียวนะ เข้าแตะต้องมาได้เลย คน คนแถวนั้นก็บอกเมื่อก่อนเนี่ยนะ แม้แต่วัวเข้าไปยังตายเลย
โอ้โห เฮี้ยนจัด
<laughs> ไปถางไม่ได้เลย
ครับ
ไม่กล้าแหยมเข้าไปนะ ตอนนี้เป็นไงไม่รู้ ไม่ได้ ไม่ได้ไปนานแล้ว
อยู่จังหวัดอะไรฮะ
อยู่เหล่าขวัญ
ขวัญ
เหล่าขวัญอยู่ที่ไหนอะ กาญจนบุรี <laughs> ที่เราผ่านแวะนะ
อ๋อ
ว่าจะแวะไปแล้วก็ลืมทุกที
แม่นางคงยังอยู่นะ
คิดว่าอยู่อยู่นะ แม่นางกับบริวารแม่นางอะ แต่คงเปลี่ยนแล้วล่ะ ไปสวมมาหลายรอบแล้ว
ครับ
เปลี่ยนเขาคงดีขึ้นอ่ะ
ดีขึ้น
ใช่
อ่าฟังหลวงตาทุกวันมีความสุขแล้วก็เข้าใจในชีวิตมากขึ้น
อ้าวชีวิตไม่มีอะไรก็เตรียมตัวเกิดเตรียมตัวตายไง
ครับ
อ้าว ใช่ไหม ชีวิตไม่มีอะไรนะมีข้าวมีปัจจัยสี่ก็อยู่ได้แล้วชีวิตอ่ะ
อ๋อ ครับ
ยกเว้นจะไปหาปัจจัยอื่นมา
<chuckles>
แค่อยู่นี่เนี่ย กินนอนสวดมนต์เนี่ย หลวงตาว่าฝึกสักปีสองปีถ้าฝึกจริงๆเนี่ย โอ้ยนึกอะไรก็ได้
ครับ
ยิ่งใกล้ๆด้วยเนี่ย นึกให้แก๊ปมายังมาเลย
<chuckles>
แล้วก็จ่ายเงินให้มันก็พอแล้ว
<laughs>
อ้าวก็ถูกแล้วไง
ครับ
เออ สมัยนี้ <laughs> ใช่ไหม มียานทุกคนอ่ะถ้าฝึกในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย
ครับ
ยานพาหนะ
<chuckles>
อ้าว ทำไมอ่ะ
เขาบอกพอฟังหลวงตามากขึ้น สวดมนต์มากขึ้นเข้าใจชีวิตมากขึ้น ก็เริ่มขี้เกียจทำงานมากขึ้นนะครับ
ก็ถูกแล้ว
เริ่มอยากมาอยู่วัดมากขึ้นนะครับ
หลวงพ่อท่านให้หลวงตา
ครับ
ไม่ทำงานเนี่ย หลวงตาก็เลยออกจากงานมาสวดมนต์ สวรรค์เนี่ย บทสวดเนี่ยเลี้ยงชีวิตเอง ก็จริงอย่างที่ท่านพูดนะ เลี้ยง โอ้โห เลี้ยงทั้งมนุษย์ เลี้ยงทั้งสัตว์ เลี้ยงทั้งวิญญาณ เลี้ยงทั้งตัวเองเนี่ย ลองคิดดูเนี่ย ไม่ทำอะไรเลย สวดมนต์อย่างเดียว ไม่ต้องขอใครด้วย สวดมนต์อย่างเดียว แล้วขอ ขอหลวงปู่ ขอเทวดา ขอเทวดา ขอหลวงปู่ ขอใครก็ได้ ที่ ที่มนุษย์มองไม่เห็นนะ
ครับ <chuckles>
<laughs> ทำไมอ่ะ <laughs> มีความสุข
ครับ
ใช่ไหม อยากทำก็ได้ ไม่อยากทำก็ได้
อืม อยากทำ
อยากเบี้ยวก็ได้ ไม่อยากเบี้ยวก็ได้
<chuckles>
อ้าว ทำไมอ่ะ
อืม
เรา ชีวิตเป็นของเราไม่มีใครเรามาบังคับ
ครับ
โหหลวงตาเจอเกจิหลายองค์นะโอ้หลวงพ่อเนี่ยลำบากมากเลย ตื่นเช้ามาก็ไปดูแล้วหลวงพ่อต้องไปโน่นหลวงพ่อต้องไปนี่หลวงพ่อต้องไปโน่น
ครับ ควบคุม
เห็นหลวงพ่อแล้วก็
ครับ
คนข้างๆควบคุมหลวงพ่อเลยเลยหลวงพ่อก็ไปตามเขานั่นแหละแต่หลวงตาไม่ได้นะ ไม่มีใครมาควบคุม
<chuckles> ครับ
มันไม่เห็นอิสระตุ
ครับ เพราะทุกคนก็ชอบอิสระนะครับ ไม่มีใครชอบการบังคับ
ใช่เออ ไม่ใช่อยากดังถึงขนาดนั้นเนาะ โอ้โห เจอ อุปัชฌาย์เหมือนกันนะ โอ้ท่านอดทนมากเลย
ครับ
เช้าพระ บ่ายฆราวาส
รดน้ำครับ
โอ้มือหงิกเลยอ่ะ
<chuckles>
หกโมงเนี่ยเดินเข้าไปในกุฏิเนี่ยนอนแผ่สองกระหลึงเลยอ่ะ
ครับ
ต้องบีบนวดนะคิดว่า คิดในใจว่าถ้ากูแก่มากูไม่ทำอย่างนี้หรอก กูตายแน่นอน เอาจริงๆเรื่องจริง
ครับ
โดนสังคมบังคับ หลวงพ่อต้องไปที่ผมนะครับ
ครับ
เนี่ยที่ผม หลวงพ่อต้องไป โดนบังคับแต่อย่างเราเนี่ยอย่ามาบังคับอะไรกูไม่ไป เอาก็ถูกแล้ว
เพราะอย่างตามสาขาหลวงตาก็ไม่บังคับใคร เพราะหลวงตาไม่ชอบให้ใครมาบังคับ
ไม่ไม่บังคับใครอยากสวดก็ได้
ครับ
ใครอยากรวยก็สวดนะไม่อยากรวยก็อย่าสวดนะ
อ๋อ
ที่ไม่บังคับใคร
ครับ
เออใครอยากรู้ก็สวดดิอยากคุยกับหลวงปู่ได้อยากคุยกับวิญญาณอยากคุยกับใครได้อยากโทรจิตได้อยากมีทิพย์อำนาจก็ฝึกเอาดิ
ครับ คือหลวงตาให้อิสระกับทุกคน
ถูก ถ้าท่านฝึกได้ท่านก็ได้ท่านฝึกได้ท่านก็ ไม่รู้อ่ะเปลืองข้าวอ่ะเปลืองจับฉ่ายอ่ะ รู้หรือเปล่าว่า เขาบางคนเขาถวาย ยี่สิบบาทเนี่ยโอ้โหมันจบเป็นชั่วโมงนะ ขอสารพัดขอเลย ยิ่งชาวบ้านเมืองหน้านี่ไม่ใช่ธรรมดานะตุ
ครับ
เวลาเขา ถวายเงินนะเขาจบหน้าหน้า
โอ
โอ้โหเราต้องรีบ
้
ต้องรีบแผ่แกแล้วล่ะ เดี๋ยวติดหนี้แก
อืม
ไม่ใช่ธรรมดานะตุ
ครับ
หลวงพ่อถ้าไม่ให้ว่าใครมันจะชิน
อืม
ไม่ว่าใคร ถ้าเราเลิกว่ามันจะดีไม่ดีเรื่องของมันไม่เกี่ยวอะไรกับเรา
ครับ
ขอให้เรามีความสุขก็พอแล้ว เอาก็สุขไงก็สบายไง ทำไมอะ ทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็อย่าทำ
ครับ หลวงตาบอกทำแล้วอย่าเป็นทุกข์นะครับ
<laughs> ใช่ ถ้าทุกข์ก็อย่าทำเหมือนหลวงพี่อ่ะ ถ้าสาวหลอกแล้วอย่าเป็นทุกข์
ครับ
เพราะเราไปให้เขาหลอกเอง
<laughs> อ่า หลวงตาเขายกตัวอย่างนะครับ
อะไร ยกตัวอย่างแบบไหน
อ๋อเมื่อกี้หลวงตาเขายกตัวอย่างเขานึกว่าเป็นเรื่องผมจริงๆครับ
ไหน ที่ไหน
อ๋อเมื่อกี้ที่สาวหลอกนะครับ
โอ้ ตู้ไม่มีสาวหลอกตู้หลอกนอกจากตู้ไปหลอกเขานั่น
<laughs> อ่า อันนี้คุณพ่อเขาเป็นคนขี้โมโหนะครับหลวงตาเวลาเจอกันก็มักจะหงุดหงิดโมโหใส่แล้วก็ชอบ ด่าว่าเขาแบบว่าเอยขอให้ชีวิตไม่เจริญบ้างอะไรบ้างครับเขาบอกเขาก็พยายามนึกถึงหลวงปู่แผ่ครอบวิมานให้พ่อก็ดีไปแป๊บหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ
โอ้เจ้ากรรมนายเวรชัดๆที่เห็นนั่นแหละ <laughs> กรรมเวร ตัวเองนั่นแหละ เคยทำในอดีตนะ
กรรมเรา เคยทำกับเขามา
เหมือนคนเคย เคยด่าพ่อแม่มานะ เดี๋ยวลูกหลานมันก็จะด่าต่อนะนะ มีกรรมเป็นแดนเกิดที่เขาว่านะหลวงตาตั้งแต่เด็กจนอายุขนาดนี้นะหลวงตาเห็นครอบครัวหลายครอบครัวลักษณะนี้เลยตุ
ครับ อืม
เนี่ย กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ย มันตามไป สายใยแห่งกรรมไง
ครับ
ดึงมาเลยนะตุ มันดึงสายใยเนี่ยมันดึงมาเลย <laughs> ต้องรีบอยู่กับพระแล้วล่ะ
อ๋อ ครับ อย่างที่
อย่าห่างจากท่าน
อ๋อ ที่เขาว่าตอนหนุ่มๆไปหลอกสาวว่าเยอะเจ้าชู้โตมาเลยไม่กล้ามีลูกครับเดี๋ยวกลัวมีลูกสาวนะ
โอ้แน่นอนฮะไปถึงลูกไปถึงหลานนู่นนะ
โอ้ สายใยกรรมนี่มัน ไปสืบเนื่องกันได้ครับหลวงตา
โอ้หลายภพชาติ ที่มันเยอะๆกันทั่วโลกหรือเยอะในประเทศไทยเนี่ยถ้าเรา สัพเพดูสายใยกรรมจริงๆนะโอ้ ถ้ามันจะหยุดกันนะ มาเข้าวัด สวดมนต์มาศึกษาเรื่องพุทธศาสตร์ศึกษาเรื่องของกรรมศึกษาเรื่องนรกสวรรค์ศึกษาเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด หยุดทันที
ครับ เพราะกรรมมันก็เป็นกลุ่มๆเป็นก้อนๆเป็นพวกๆเป็นหมู่ๆ
ใช่ ใช่
ครับ
ถูก สายใยแห่งกรรม ชวนกันไปทำความดีมั่งไม่ดีมั่งตอนเด็กๆในหมู่บ้านหลวงตานี่นะ
ครับ
จะทำบุญที ต้องเขาเรียกว่าหอมกันคนละคนละสองบาทคนละห้าบาทสมัยก่อนนะไปซื้อหมูมึงซื้อวัวมาฆ่ากัน
อ๋อ ครับ
แล้วก็แบ่งกัน เป็นไงสายใยด้วยกันไหม
ลงขันกันซื้อหมูเพื่อมาฆ่าแล้วก็เป็นอาหาร
ใช่ ถูก แล้วก็ไปถวายวัดมั่งไว้แบ่งกันกินมั่ง
แล้วพระก็ได้ด้วยไหมครับ
มันก็ได้ทั้งบุญ อะ
<chuckles>
พระไม่เกี่ยวเพราะไม่รู้
อ๋อ <laughs>
หลวง ตัวลุงในวัดไม่เกี่ยวเพราะตัวลุงไม่รู้แต่ลุงก็รู้อยู่นั่นแหละ
ครับ อืม
แต่ลุงไม่เกี่ยว
<laughs>
เอาจริงๆในยุคก่อนมันเป็นอย่างนั้นมันไม่มีโรงฆ่าสัตว์ไม่มีอะไรอะ
โอ้ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
อ๋อ
เราห่างจากปาณาติบาตเพราะโทรศัพท์สั่งเลย
ครับ
สั่งที่ไหนก็ได้ที่เขาขายอะ
อื
เขามาส่งถึงที่เลย
ม ครับ
เมื่อก่อนต้องฆ่าเองนะตัว <laughs> จะธรรมดา
อย่างฆ่า ฆ่าคนเดียวเนี่ยหลวงตากรรมอาจจะหนักที่เราคนเดียว ทีนี้พอรวมๆกันแบ่งกันมันก็เลยหารความเจ็บปวดลงไป
ถูกหารกันไปหมดแล้วที่กินนั่นน่ะ
หลายๆคน <chuckles> คนละนิดคนละหน่อยครับ
<laughs> ใช่
อ๋อ
สายใยแห่งกรรมไง
ครับ
ก็ตั้งใจมีความยินดีความพอใจด้วยกันทั้งหมดนะ
ครับ
ถึงได้หอมกัน
อ๋อ
หอมกันนะ
เหมือนเราทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะ ทำให้คนอื่นมีความสุข เราก็ได้กลับทำให้เขามีความทุกข์
ใช่
ความเสียใจ ความเจ็บปวด
ถูก
วันหนึ่งมันก็กลับมาอย่างเงี้ยครับ
ใช่ การจะแก้กรรมพวกเนี้ย กรรมไม่ดีก่อนเนี่ยต้องห่างจากมัน
อืม
อย่าให้มันมา ถ้ามันมาก็เรียกเข้ามาหาพระมาสวดมนต์มั่งแผ่เมตตาโมทนาเนี่ยกลับมาเร็วๆ
ครับ
ให้กรรมตรงนั้นมันอยู่อย่างเดิม
อ๋อ
อย่าให้มันเพิ่ม
ครับ
ใช้เวลาไม่นาน จะเข้าใจละ มันอยู่อย่างเดิมอะ มันไม่เพิ่ม
เพราะอย่างคน
มันไม่ต่อด้วย
ไม่ต่อ ถ้าเกิดเขาบอกเขาเคยทำคุณไสยใส่คนอื่นไว้เมื่ออดีต แต่ว่าตอนปัจจุบันเนี่ยเลิกทำแล้ว ทีนี้มีสิทธิ์จะกลับไปแก้ไขในสิ่งที่เราเคยทำไว้ได้ไหมครับ
มันไม่ต้องไปแก้ไขหรอก เอาสายใยเนี่ยจักรพรรดิเนี่ย เข้าไปแทน เราก็สวดมนต์อ่ะสวดทุกครั้งอ่ะสายใยจิตกับเรากับอยู่กับท่านทุกครั้งที่สวดไง
อ๋อ ครับ
เออสายใยเหล่านั้นมันก็ไม่มา
ก็คือทำปัจจุบัน
ใช่เพราะปัจจุบันมันเป็นอนาคต
เพิ่มเข้าไป ครับ
ไอ้นั่นมันปัจจุบันมันจากอดีต
ครับ
อ่ะมันอดีต ไอ้ที่ปัจจุบันเราทำมันเป็นอนาคตนู่น
ครับ อ่า บ้านหลังนี้นะครับซื้อไว้นานแล้วแต่คือว่า อดีต มันเป็นแตกแยกอะครับก็คือพ่อไปทางลูกไปทางเราไปทางแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะกลับไปอยู่บ้านหลังนี้แต่คือเหมือนมีคนบอกว่าบ้านหลังเนี้ยโดนทำของทำคุณไสยใส่อยู่ในบ้านมันไม่ดีนะ ทีนี้การจะกลับไปอยู่เนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างครับ
มันไม่ยากอะไร เอารูปหลวงปู่ไปตั้งไว้
ครับ
เอารูปหลวงปู่ไปตั้งไว้ก่อน รูปจักรพรรดิเนี่ย รูปเราที่สร้างนะ สวดมนต์ที่ไหนก็ได้ไปที่รูปนั่นแหละ หลวงพ่อท่านก็จะ ขยะ ท่านก็จะแผ่ขยะพวกนั้นออกไป
อ๋อ ค่อยๆปรับครับ
ปรับขยะขึ้น ขึ้นที่ไม่ดี มันก็จะผลักออกไป ขึ้น สายใยไม่ดี
ครับ อืม สวดมนต์มาสามปีแล้วค่ะชีวิตดีขึ้นมากเลยแต่ว่ามันมีอยู่อย่างหนึ่งตอนนี้ก็คือ ทำไมทุกเวลาที่สวดมนต์มันหลับทุกรอบเลยนะครับ
ดีมาก เป็นถูกตามข้อวัด กินนอนสวดมนต์ไง
ครับ
อย่าไปฝืนนะฮะ ถ้าอยากฝืนก็ต้องลืมตา
เขาแค่มีความกังวลว่า และมันจะได้บุญไหมที่มันหลับไปนะครับ
เอาง่ายๆนะ เนี่ยพวกเนี้ยหลับง่ายๆเนี่ย สัมผัสได้ง่ายด้วยนะ
ครับ
เพราะจิตไม่มีอะไร คนจะหลับได้เนี่ย
มันต้องสบายนะครับ
มันต้องสบายถูก
ครับ
มันนี่จะหลับมา ถ้าจิตวนเวียนยุ่งเหยิงอะไรลองคิดเลยกายหน้าผากกันแล้ว
ครับ
มันไม่หลับ
เอ่อคนอยากจะหลับก็ไม่หลับนะครับ
ไม่
<chuckles>
อันนี้สวดแล้วหลับเนี่ยมันไม่ยากหรอก สวดแล้วมองภาพหลวงพ่อ
ครับ
มองแล้วก็หลับ มองแล้วก็หลับตาไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
ถ้ามองหลวงปู่แล้วยังหลับเนี่ยก็เก่งแล้วล่ะ
เขาบอกพอมองหลวงปู่เนี่ยพอมาเริ่มหลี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 มันหลีแล้วมันหลับไปอีกเลยครับ
ลืมตาดูใหม่ดิ
ลืมไม่ขึ้นเลยครับ
ลืมไม่ มันไม่ใช่
<chuckles> อาจจะเป็นคนมีบุญนะครับหลับง่ายครับ
ใช่
<chuckles>
บางคนเนี่ยหลับยากนะไม่ใช่ง่ายๆพลิกไปกับพลิกมาอยู่นั่นแหละ
ครับ
มันไม่หลับ
โอ้กินยานอนหลับก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับ
โอ้โห มัน จิตนี่มัน แข็งขนาดนะ พูดถึงความกังวลความห่วงใยความสายใยพวกนี้โอ้ย
ครับ
แก้ได้โดยการสวดมนต์แค่นั้นนะ อย่างอื่นแก้ไม่ได้หรอก
อืม
สายใยแห่งกรรมเนี่ย อยากให้เข้าใจในอนาคตคิดอะไรจะได้อย่างนั้น
ครับ
ใช่ไหมไหนๆก็ มากันแล้วอ่ะ มาฝึกแล้วอ่ะ ฝึกให้มันได้จริงๆอ่ะ เป็นการเลี้ยงชีวิตตัวเองไปไหนก็ เป็นผู้มีประโยชน์กับวิญญาณ วิญญาณง่ายๆนะ พูดถึง หลวงตาพิสูจน์เรื่อยแหละ เวลาไปสวดที่ไหนก็ เอ้า วิญญาณนี้ได้จริงหรือเปล่า
ครับ
อืม มีคนมาถวายสตังค์สิ ประมาณนั้นน่ะ
อืมครับ
อ้าว บอกคนแถวนี้มาถวายสตังค์สิ อยากได้บุญ ทดลองไง
ครับ
มันก็เป็นอย่างที่เรา เรานึกกันแหละ มันต้องพิสูจน์ไง สวดเราก็ต้องพิสูจน์ มันพิสูจน์ไม่ได้หรอกฮะ มันขี้เกียจ สวดเรามันไม่ได้อะไรบอกไม่ใช่
ครับ
<laughs> เหมือนกับไม่ได้อะไร ที่จริงเราไม่เข้าใจเอง
ได้ ครับ คือเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงคนอื่นได้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคนอื่น
ได้ มนุษย์ต้องอาศัยซึ่งกันและกันนะ
ครับ
อาศัยมนุษย์ด้วยกัน อาศัยด้วยวิญญาณ เพราะวิญญาณมันไปจากมนุษย์ วิญญาณมันก็มีทั้งสุขและทุกข์ มนุษย์ก็มีทั้งสุขและทุกข์ เข้าใจ เราได้ทั้งวิญญาณได้ทั้งมนุษย์เนี่ย
ครับ
เราได้เป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
ช่วยเหลือเกื้อกูลในการข้างหน้าโน่นน่ะ เรามีเพื่อนเยอะ เรามีเพื่อนเยอะเราก็เป็นใหญ่อยู่แล้วนะ
ครับ อ่าปกตินะครับตัวหนูเขาบอกว่าเป็นคนชอบบ่นชอบด่าว่าอารมณ์ร้อนหงุดหงิดโกรธง่าย ขึ้นเร็วพอมาสวดจักรพรรดิกำพระตลอด พอจะมีอาการหลุดหลุดก็กำพระคิด พอมีเรื่องให้คิดก็กำพระมีเรื่องทุกข์ก็ฟ้องหลวงปู่นะครับช่วงที่สวดจักรพรรดิหนูสวดจริงจังมากสวดทุกเวลาที่นึกได้เมื่อคืนอารมณ์เสียใส่ลูก หนูทั้งอารมณ์เสียทั้งบ่นแต่ทำไมใจถึงรู้สึกไม่ร้อนรนหายใจไม่ถี่ถ้าเป็นปกติต้องหายใจรัวๆแรงแล้ว อารมณ์ขึ้นปากบ่นแต่ใจก็รู้สึกเฉยๆนะครับ แล้วทำไมอยู่ๆโวยวายอยู่ดีๆอารมณ์นั้นก็หายไปดับไปแบบจำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ไม่โกรธลูก
ใช่
ลูกก็นั่งงงไปเลยว่าแม่หายบ้าไปเฉยๆอย่างเงี้ย
อ๋อ แม่ แม่กับลูกเข้าใจไหม
ครับ
คลื่นมันมาจากลูก
อื
เนี่ยคลื่นเนี่ย
ม
ทีลูกคลื่นมาจากลูกมันไม่นาน
ครับ
ถ้าคลื่นมาจากแม่นาน เพราะลูกเนี่ยมันยังเด็กอยู่ไง
อ๋อ ครับ คือที่เขาบอกว่าที่หนูตัดอารมณ์ได้เป็นเพราะว่าผลมาจากที่หนูสวดจักรพรรดิบ่อย
ถูก อารมณ์พวกนี้เนี่ยไม่ได้ฝึกง่ายๆนะอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดอารมณ์โกรธง่ายๆเนี่ยมันฝึกมาเป็นปีหลายปีนะ
ครับ
ฝึกจาก สังคมรอบๆข้างก็แล้วล่ะ โดนไปนั่นก็อ้าวโกรธแล้วโดนนี่ก็หงุดหงิดนะโดนโน่นหงุดหงิดโดนทางนี้ก็หงุดหงิด มันก็เลยชินไง
ครับ อ
<laughs> จะหายืไปจะหายไปก็ต้องลืมมัน
ม ครับ
ต้องห่างจากมันไง
อ๋อ
ห่างจากมันก็มาอยู่กับพลางไง มันจะไปแก้กรรมได้นะไม่ใช่ แก้อารมณ์พวกนี้ไม่ใช่
ครับ
ทำยังไงจะไม่ให้มันมาแค่นี้
อืม
มันก็ต้องหาคลื่น <laughs> คลื่นจักรพรรดิหรือคลื่นกรรมฐานเนี่ย
ครับ
คลื่นไตรสรณาคมมาเนี่ย
อย่างเมื่อก่อนมันมามันอาจจะยาวนานอย่างนี้มันมาแล้วมันก็สั้นลงตัดได้ง่ายขึ้น
นั่นนะเริ่มเริ่มจะหายไปแล้วนะในอนาคตถ้าเขาไม่เลิกนะโอ้
ครับ
ไม่ได้ยินนะ ลูกลูกบ่นยังไม่ได้ยินนะ
<chuckles>
ไม่ได้ยินนะ เอาจริงๆเนี่ยถ้าเนี่ยเริ่มแล้วนะ
อ๋อ
เริ่มอาการเริ่ม <laughs> เริ่มเปลี่ยนไปแล้วลูกผัวพ่อแม่นะอาจจะงงๆอยู่เอ๊ะ
ครับ
มันเป็นไปได้ยังไงวะ มันเปลี่ยนไปนี่หว่านะ
อ๋อลูกสามีก็รักใคร่ครอบครัวก็อบอุ่นนะครับ
<laughs> เออ นี่คือการเปลี่ยนฮะ
เปลี่ยนคลื่นจากเรา
เปลี่ยนคือ <laughs> ใช่ มันไปหาญาติหมดอะ
ครับ
ญาติก็เปลี่ยนด้วยวิญญาณแถวนั้นก็ยังได้ด้วยอะ
โอ
ม้หาศาลขนาดไหนปัญหาอย่างเดียวเนี่ยจะทำไหมล่ะ
อันนี้ ครับ